สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 8 ตุลาคม ทองคำสปอตเมื่อวานเห็นแรงเทขายออกมา แล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะทำให้ทองคำก็ยังคงเดินหน้า ปรับตัวขึ้นทำ all time high แตะ 3,990 ดอลลาร์ ปิดตลาด 3,984 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 24 ดอลลาร์ค่ะ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองโลกยังหนุนทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย Government shutdown ของอเมริกา ยืดเยื้อแล้วก็ย่างเข้าวันนี้เป็นวันที่ 8 แล้วนะคะก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะตกลงกันได้ระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็ตัวแทนจากพรรคเดโมแครตนะวุฒิสภา การผ่านร่างเนี่ยต้องอาศัยเสียงถึง 60 เสียงนะคะเลยต้องอาศัยเสียงจากเดโมแครตเข้ามาช่วยโหวตด้วยค่ะ Goldman Sachs มีการปรับเพิ่มประมาณการราคาทองคำบอกว่าจะเห็น 4,900 ดอลลาร์ภายในเดือนธันวาคมปีหน้าจากเดิม 4,300 ดอลลาร์นะครับ Goldman Sachs ก็ยังมองเรื่องเดิมว่ามีเม็ดเงินไหลเข้ากองทุน ETF อย่างแข็งแกร่ง ธนาคารกลางก็ยังเข้าซื้อทองคำ เมื่อวานธนาคารกลางจีน เข้าซื้อทองคำ ในเดือนกันยายนเป็นเดือนที่ 11 โดยเข้าซื้อ 1.24 ตันนะคะตอนนี้ธนาคารกลางจีนถือทองในทุนสำรอง 2,303 ตันนะคะประมาณ 7% กว่าๆของเงินทุนสำรองแล้วนะคะ แต่ก็มีแนวโน้มนะคะเพราะว่ายังถือในสัดส่วนที่น้อยอยู่ นะคะว่าอาจจะถือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าการเข้าซื้ออาจจะเห็น ไม่เยอะมากนะราคาทองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กองทุน SPDR เมื่อวานขายทองคำออกมาเล็กน้อยนะคะ 0.02 ตันเท่านั้นเอง สำหรับคืนนี้มีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดวันที่ 16-17 กันยายนนะคะครั้งนั้นเฟดตัดสินใจลดดอกเบี้ยครั้งแรกของปีนี้ โดยลด 0.25% นะคะการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดก็จะทำให้ ทราบมุมมอง ของเจ้าหนี้เฟดนะคะในรายละเอียดอาจจะมากขึ้นนะคะแต่ว่าต้องเรียนว่าที่ผ่านมาในช่วง 1-2 สัปดาห์ นี้ก็ยังมีการแถลงจาก เจ้าหนี้เฟดอยู่นะคะเราก็อาจจะพอทราบความเห็นแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้จะเห็นว่าเสียงส่วนใหญ่ยังไง ยังเห็นน่าจะลดดอกเบี้ยต่อนะคะ ซึ่งตลาดก็ประเมินว่าการประชุมเฟดในเดือนตุลาคมเนี่ยก็คงลดดอกเบี้ยต่อไปนะคะ ฝั่งของไทยเองมีการประชุมกนง.ในวันนี้นะคะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำนะคะก็ปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้าน 4,000 ดอลลาร์นะคะเป็นแนวต้าน สำคัญนะคะ คือถามว่าผ่านขึ้นไปได้ไหมก็มีโอกาสผ่านขึ้นไปได้แต่คิดว่าอาจจะมีแรง ขายออกมาบ้างนะคะ แนวต้าน 4,000 ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้ 4,030 ดอลลาร์นะคะแนวรับ 3,975 ดอลลาร์ 3,960 ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 18 ครั้งขายออกช่วงเย็น 60,950 บาทเพิ่มขึ้น 450 บาทค่ะ แนวรับ 61,200 บาท 61,050 บาท แนวต้าน 61,450 บาท 61,750 บาท นะคะ ใครมีอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นทองแท่งฟิวเจอร์ถือต่อไปได้นะคะใน Profit Run อาจจะขายบางส่วนที่ 4,000 ดอลลาร์นะคะ โกลด์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อ 3,975 ดอลลาร์แล้วก็ตัดขาดทุน 3,960 ดอลลาร์ค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อ 4,015 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 4,000 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่า 6 สตางค์นะ32 บาท 48 สตางค์ค่ะเงินบาทให้แนวรับ เหมือนเดิมเมื่อวานนี้นะคะ32 บาท 10 สตางค์แล้วก็แนวต้าน32 บาท 60 สตางค์ค่ะ สำหรับ USD Future สัญญาเดือนธันวาคมแนวรับ31 บาท 90 สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน32 บาท 40 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ